คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Blue archive นะครับวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวตู้กาชาครับผมนะครึ่งปีหลังจากนี้นะครับผมนะมีตู้กาชาตู้ไหนเข้าบ้างนะครับผมนะและมีตู้ไหนครับผมที่เราควรจะเปิดบ้างนะครับซึ่งแน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมนะในส่วนของไทม์ไลน์กาชาที่เราจะมาใช้ในการอ้างอิงรอบนี้ครับผมนะจะเป็นไทม์ไลน์กาชาจากทางเซิร์ฟ Japan เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเซิร์ฟ global ครับผมนะมีการสลับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรขึ้นมานะครับผมนะต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมนะเราก็จะมาให้ข้อมูลกันละกันนะครับว่าตู้กาชาตู้ไหนนะควรเปิดบ้างโดยเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับผมนะสตาร์ทที่เดือน6เลยนะครับซึ่งก็คือเดือนที่เราทำการลงคลิปนี้เลยครับซึ่งแน่นอนครับผมนะตู้นี้ครับผมนะถ้าตามปกติแล้วนะครับผมนะจะมีตู้1ตู้ครับผมนะในส่วนของเดือนนี้ครับผมตู้แรกที่เราจะเจอกันนะครับผมก็คือตู้ของมิกุนะครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าตู้มิกุเนี่ยก็เป็นตู้เรียกว่า limited มากๆเลยนะครับโดยตู้นี้เนี่ยก็เป็นตู้ที่เรียกว่าดีต่อใจเหมาะสำหรับนักสะสมนะครับความเก่งกาจต้องบอกเลยว่าไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผมนะแถมมีจุดที่ต้องติเต็มไปหมดเลยแต่ต้องบอกเลยว่าจุดที่น่าสนใจของตู้นี้ก็คือการที่เป็นตู้ limited edition นะครับผมนะและตู้นี้จะไม่มีโอกาส rerun นะครับผมนะถ้าเกิดพลาดตู้นี้ไปแล้วนะครับผมนะคืออดเลยนะครับผมนะยอมรับอีกรอบนะครับผมนะย้ำอีกรอบเลยครับผมคือพลาดแล้วพลาดเลยครับผมนะจะไม่มีโอกาสเปิดตู้นี้อีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านไหนครับผมที่ไม่อยากพลาดกาชานะครับผมนะตู้ที่สวยๆนะครับผมนะตู้หนึ่งนะครับผมนะก็แนะนำเปิดได้เลยนะครับตรงส่วนนี้แต่ย้ำนะครับว่าเก่งไหมไม่เก่งครับผมแต่ดีต่อการสะสมแน่นอนในส่วนของตู้มิกุนะครับ ถัดมาจากตู้มิกุครับผมนะก็เป็นตู้ที่เรียกว่า must have เลยก็ว่าได้ครับผมนั่นก็คือตู้อักโกะนะครับผมตู้นี้เนี่ยก็จะมาต่อจากตู้มิกุนะครับผมนะซึ่งก็อยู่ในส่วนของไทม์ไลน์เดือนมิถุนายนนะครับนะยังอยู่ในเดือนนี้เช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าตู้นี้เนี่ย เป็นตู้ที่เรียกว่าควรจะเปิดหาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยจะทำให้มีความสามารถในการ support ครับผมพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ได้ดีมากๆและก็ไปได้ทุกที่นะครับผมนะไปได้ทุกที่เลยครับผมนะในการลง raid boss หรือการลงด่านธรรมดาไปได้หมดครับผมยกเว้น arena อย่างเดียวนะครับดังนั้นอาโกะนะครับผมนะตู้นี้แนะนำนะครับผมควรเป็นตู้ที่เราควรจะสะสมครับผมและมีมากพอในส่วนของการเปิดการันตีนะครับ อันนี้ก็คือจบในส่วนของเดือน 6 ไปแล้วนะครับผมนะเข้าเดือน 7 ครับผมนะก็จะเป็นซีรีส์ออนเซนยกเซตเลยครับผมโดยประเดิมตัวแรกครับผมก็คือตัวของชิโนออนเซนนะครับ เชโนออนเซนนะไม่ใช่ตัวตู้ limited นะครับผมนะจะเป็นสาย special สีแดงนะครับผมนะเป็นสายรถถังนะครับเรียก summon รถถังคล้ายๆตู้ของฮิฟูมิซัมเมอร์เช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าโดนมีการปรับค่า cost ผมให้ถูกลงใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะเลย และแน่นอนครับผมนะเป็นเลวินเทอร์ครับผมสามารถเอามาต่อ combo ในส่วนของตัวเชโนปกติได้เลยนะครับต่อไปอีกตู้หนึ่งครับผมนะยังอยู่ในช่วงของเดือน 7 เช่นเดียวกันนะครับก็คือตู้ของชินัสึนะครับผมนะชินัสึเป็นตัวละครคอย support ครับผมนะให้ในการเรียกกับเรื่อง speed นะครับผมค่า cost ถูกมากนะครับผมนะแล้วก็เป็นซีรีส์ออนเซนเช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็อีกตู้หนึ่งครับผมนะอยู่ในช่วงเดือน 7 เช่นเดียวกันนั่นคือตู้ของโนโดกะนะครับโนโดกะเนี่ยจะเป็นสาย special นะครับผมนะคอยช่วยยิวนะครับผมถือว่าเป็นอีกตู้หนึ่งครับผมที่ดีมากๆครับผมและมีการนำมาใช้มากเลยครับผมในส่วนของการลง arena นะครับ นี่คือ 3 ตู้นะครับผมนะที่จะลงในส่วนของเดือน 7 นะครับผมนะก็จะมีตัวของเชโนออนเซนนะครับผมนะเชโนออนเซนนะครับผมชินัสึออนเซนแล้วก็โนโดกะออนเซนนะครับความจริงนะครับผมนะมันจะมีกิจกรรมอีกตัวนึงก็คือตู้ของโทโมะนะครับผมโทโมเอะนะครับผมนะ อีกตู้หนึ่งนะครับผมที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็รวมกันเนี่ยรอบนี้ก็จะมีเลวินเทอร์ครับผมอัปเกรดขึ้นมาถึง 3 ตัวนะครับผมนะก็มีตัวของโนโดกะนะครับผมเชโนออนเซนแล้วก็โทโมเอะนะครับผมนะ3ตัวครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครมีเชโนก่อนหน้านี้ครับผมนะก็สามารถดึงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตู้เดือน 7 นะครับ ตู้เดือนนี้มีอะไรน่าเปิดบ้าง ต้องบอกเลยครับผมว่าตัวน่าเปิดมีน่าสนใจหลายตัวเหมือนกันนะ แต่ไม่ถึงขั้นระดับ must have นะครับ อย่างแรกเลยครับผมนะก็คือจะขอพูดในส่วนของตัวเชโนออนเซนนะครับผมนะ อย่างที่บอกครับผมนะเป็นสาย special สีแดงนะครับผมนะเรียกรถถังออกมาคอยช่วยยิงนะครับ ซึ่งถือว่าการใช้งานจะคล้ายๆกับฮิฟูมินะแต่ค่า cost ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็เป็นกระสุนแดงด้วยนะครับรอบนี้นะ อีกตัวนึงครับผมนะที่นิยมกันจริงๆครับผมและก็ยังปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่ครับผมในส่วนของ arena นะครับก็คือตัวของโนโดกะออนเซนนะครับตัวนี้เนี่ยเอามาใช้ได้หลากหลายเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือมาคอยช่วยฮิวครับผมและการฮิวของโนโดกะเนี่ยคือเขาจะค่อยๆฮิวนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถดึงตัวละครของเราให้อยู่ในสนามนานขึ้นได้ดีมากครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด มองคิดดูครับผมในส่วนของสถานการณ์นะครับนะเวลาเราไปตีเจอ raid boss ขึ้นมาปุ๊บแล้วบอสมันอัดหนักมากครับผมนะแท้งเราอาจจะเสียเลือดหนักมากถ้าเกิดเราฮิวหนึ่งทีนะครับเลือดบอสมันก็เลือดฮิวของแท้งเราเนี่ยก็ขึ้นหนึ่งทีใช่ไหมแต่โนโดกะครับผมนะจะค่อยๆฮิวค่อยๆฮิวขึ้นมาทำให้แท้งของเราเนี่ยอยู่นานขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของโนโดกะครับผมนะออนเซนจึงเป็นตัวละครหนึ่งที่เอามาใช้ลุยด่านก็ได้นะครับผมนะแถมเอาไปลง arena ก็ดีนะ โอเคนะครับผมดังนั้นก็จะประมาณนี้นั่นในส่วนของตัวของโนโดกะออนเซ็นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเดือน 7 นะครับผมมีตู้ไหนน่าเปิดนะผมก็ขอแนะนำในส่วนของตู้โนโดกะออนเซ็นนะครับเป็นตู้ที่ถือว่าเก่งมากอีกตู้หนึ่งเลยครับใช้ได้ ต้องบอกว่าครบเครื่องมากครับผมนะด่านทั่วไปก็ใช้ได้ raid boss ก็ใช้ได้ arena ก็ใช้ได้นะครับแต่ย้ำอีกรอบนึงครับผมนะตู้ซีรีส์ออนเซ็นทั้ง 3 ตู้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของโนโดกะออนเซ็นชิรัสึออนเซ็นนะครับผมหรือตัวของเชโนออนเซ็น3ตู้นี้ไม่ใช่ตู้ limited นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเก็บเพชรนะครับผมนะก็หรือเปิดอาโกะมาเยอะเรียบร้อยแล้วครับผมนะเพชรไม่มีแล้วก็จะสามารถข้ามได้ครับผมนะแล้วไปรอเปิดตอนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะจบในส่วนของซีรีส์ออนเซ็นไปเรียบร้อยแล้วครับผมนะต่อไปนะครับผมนะจะเข้าสู่เดือน 8 แล้วนะครับเดือน 8 เนี่ยเป็นเดือนที่หลายๆคนรอคอยครับผมเพราะว่าเป็นตัวตู้ที่มากับอารุปีใหม่ครับผมกับตัวของมุสกิปีใหม่นะครับผมนะสองตู้นี้จะเข้าพร้อมกันนะครับผมนะมุสกิกับอารุนี่เข้าพร้อมกันนะครับผมนะและเป็นตู้ limited ทั้งคู่นะครับย้ำเลยนะเป็นตู้ limited ทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับผมนะเดือน 8 ก็จะเป็นช่วงที่พวกเราจะทำการถลุงเพชรกันอย่างเมามันนะครับผมนะเรียกว่ามีเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องเอามาให้ได้ครับโดยเฉพาะตัวของมุสกิปีใหม่นะครับผมนะตัวนี้เป็นกระสุนฟ้าที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับผมนะแต่อารุตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะผมนะเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่ใช้ในการลง raid boss เชเซตนะครับนะ สองตัวนี้นะครับผมนะเข้ามาเดือน8นะครับผมนะช่วงต้นเดือนนะครับผมโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะไม่ต้นเดือนก็ประมาณกลางเดือนซึ่งแน่นอนว่าการเข้ามาของ2ตู้นี้ครับผมก็บอกได้เลยว่ามีเพชรเท่าไหร่ต้องเอาให้หมดนะครับโดยมุสกิเนี่ย แนะนำทำ5ดาวนะดังนั้นเนี่ยตู้นี้เราจะโดนการันตีเป็นเรื่องปกติเลยอ่ะโอเคนะครับพอจบในส่วนของซีรีส์ปีใหม่ครับผมนะอารุปีใหม่กับมุสกิปีใหม่ไปแล้วนะครับผมนะเรายังอยู่เดือน8ครับนั่นคือตัวของเซริก้านะครับผมนะตัวนี้ไม่ใช่ limited นะเซริก้าออนเซริก้าปีใหม่นะครับผมนะตัวนี้จะไม่ใช่ปี ไม่ใช่ตัว limited นะครับแต่เป็นตัว special นะครับผมนะลักษณะการใช้งานก็นึกถึงมีโมโมอิหนึ่งตัวแล้วกันให้คิดว่าเป็นโมโมอิเพราะว่าค่า cost ก็เท่ากันค่า cost 3แล้วก็ออกมายิงกระจายนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นอีกตัวละครสำคัญครับผมเนี่ยที่ใช้ในการลง raid boss เชเซตนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว limited นะดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะข้ามแล้วก็ไปรอหลุด rate เอานะครับในส่วนของเซริก้าปีใหม่อ่ะจบในส่วนของเดือน 8 เรียบร้อยครับเข้าสู่เดือน 9 นะครับผมนะก็เป็นตู้ที่พวกเราหนึ่งในตู้ที่เรารอคอยครับผมนะก็คือตู้ของวากาโบครับวากาโบเนี่ยเป็นตู้ limited นะครับผมนะและก็ค่อนข้างจะพิเศษอันหนึ่งก็คือเข้ามาแค่ 4 วันเท่านั้นนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นน่ะก็จะมีกิจกรรมมากมายครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปิดกาชาฟรีนะครับผมนะช่วงวากาโมเข้ามาจะมีการเปิดกาชาฟรีด้วยซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครเพชรหมดนะเพชรหมดแล้วตัวส่วนนี้สามารถจะมารอลุ้นครับผมนะกาชาฟรีได้วากาโมกลับไป ก็ได้นะครับผมและก็ตู้นี้เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง pick up นะครับผมนะใครที่มีเพชรเยอะนะครับผมนะและอยากได้ตัวละคร3ดาวง่ายๆก็จะมาเปิดช่วงนี้กันเยอะนะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยคือเรามีโอกาสจะได้3ดาวตัวอื่นครับผมที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นนอกจากไปเปิดฟรีแล้วก็จะมี pick up นะครับผมเพิ่มอัตราการออกตัวละคร3ดาวด้วยนะครับ แต่พูดตรงครับผมนะหลายคนเปิดมาหวังวากาโมกันเยอะมากกว่านะแต่ก็อย่างที่บอกครับผมมาแค่4วันแล้วก็จากไปนะครับ แต่เข้ามาเมื่อไหร่ตรงส่วนนี้ยังไม่ทราบนะแต่ตอนนี้ก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดมีเพชรพอแนะนำว่ามาเปิดต่อตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับ ถัดจากวากาโมไปแล้วนะครับผมนะก็ยังอยู่ในช่วงของเดือน 9 อยู่นะครับผมนะก็คือตู้ของเซนาครับผมกับตู้ของจิฮิโร่ครับผมนะสองตู้นี้จะเข้ามาพร้อมกันนะครับหลังจากจบในส่วนของวากาโมไปแล้วครับผมนะก็จะมีตู้ของเซนากับจิฮิโร่เข้ามาโดยเฉพาะตู้ของจิฮิโร่ตู้นี้นะครับผมนะจะเป็นตัวละครสำคัญที่ใช้ในการลุยบอสตัวใหม่ครับผมชื่อบอสฮอนนะครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าบอสตัวนี้จำเป็นมากๆครับผมที่เราต้องใช้จิฮิโร่ในการต่อสู้นะใครไม่มีจิฮิโร่นี่คือลำบากนะแต่ยอมรับว่ามีมุกอื่นขอสู้ได้ไหมก็แน่นอนครับผมสู้ได้นะแต่ยอมรับว่าถ้ามีจิฮิโร่ชีวิตสบายขึ้นเยอะนะครับผมตัวจิฮิโร่ครับผมกับตัวของเซนะ2ตู้นี้ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสจะรอหลุด rate ได้นะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้หลุด rate โดยเฉพาะตัวของจิฮิโร่นะอย่างน้อยควรมีติด ID นะครับ ยังนะครับผมนะยังไม่จบครับผมเรายังอยู่เดือน 9 กันอยู่นะครับผมนะเพราะว่าตู้ของวากาโมเนี่ยเข้ามาแวบเดียวครับนะดังนั้นเนี่ยพอจบตู้วากาโมปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าตู้เซนากาจิโร่ปุ๊บนะต่อไปครับผมนะก็จะเข้าตู้ของมิโมริครับผมนะและก็ตู้ของอิซึนะนะครับผมนะ rerun นะครับอิซึนะเนี่ยถ้าเกิดใครขาดนะครับผมนะก็สามารถมารอดักเปิดตรงส่วนนี้ได้นะครับและก็เช่นเดียวกันครับผมนะมิโมริครับผมนะก็จะเข้ามาซึ่งต้องยอมรับว่าการเข้ามาของมิโมริเนี่ย มันทำให้ตู้ออนเซนครับผมชินัสึออนเซนดูไร้ค่าไปนิดนึงนะชินัสึออนเซนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือเป็นตัวที่เร่ง speed attack ในการโจมตีใช่ไหมครับมิโมริก็เหมือนกันนะแต่ว่าตัวของชินัสึออนเซนเนี่ยเขาจะเร่งแค่ตัวเดียวแต่มิโมริเนี่ยเขาเร่งทั้งปาร์ตี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ช่วยเพิ่ม speed attack ได้ดีมากและก็ทำให้ตัวของน้องไอรีตกงานก็เหมือนกันนะครับตัวนี้นะแต่น้องไอรียังพอมีงานอื่นไว้ทำอยู่ โอเคนะครับผมในส่วนของมิโมริกับตัวของอิซึนะนะครับผมนะอันนี้ก็คือจบในส่วนของเดือน 9 แล้วนะครับต่อไปครับผมนะก็จะเป็นเดือน 10 ครับเดือน 10 จะเป็นตู้ rerun กันค่อนข้างจะเยอะนะช่วงปลายปีนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของตู้โคฮารุครับผมและก็ตู้ของฮารุนะครับผมนะสองตู้นี้จะถูก rerun กลับมานะครับผมใครที่ขาดตัวละครตัวไหนครับผมโดยเฉพาะตัวของโคฮารุนะครับผมนะก็สามารถมารอกดตรงส่วนนี้ได้ครับ ใครที่พลาดตู้ของโครุไปก่อนหน้านี้ครับผมนะก็รู้สึกเสียดายกันเยอะใช่ไหมแน่นอนครับผมนะน้องกลับมาให้เรากดกาชาแล้วนะครับผมเราก็สามารถมาดักรอตรงนี้ได้ครับส่วนฮารุนะครับผมนะหลายๆท่านก็น่าจะมีแล้วหรือถ้าเกิดไม่มีขึ้นมาเนี่ยก็สามารถไปฟาร์มเศษจากด่าน hard ได้นะครับฮารุนะก็มีให้ฟาร์มอยู่นะก็ไปรอลุ้นได้นะครับ โอเคนะอันนี้เข้าสู่เดือน10แล้วนะครับผมนะเพราะว่าตัวของโครุกับฮารุนะเนี่ยจะเข้าสู่เดือน10แล้วนะ พอเดือน10ขึ้นมาปุ๊บนะนอกจากโครุกับตัวของฮารุนะแล้วนะครับผมนะจะเป็นตู้ใหม่เข้ามานะครับผมนั่นคือตู้ของ ฮินาตะครับผมกับอุยนะครับผมนะอันนี้ก็คือปลายเดือน10นะครับผมนะก็จะเจอตู้ของฮินาตะกับอุยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวของอุยนะครับผมนะจะช่วยได้ดีครับผมในส่วนของตัวละครคอสสีแดงครับผมนะเพราะว่าเป็นตัวลดค่าคอสตัวแรกเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถ burn skill ได้ง่ายขึ้น นะ อีกตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวของฮินาตะนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นกระสุนฟ้านะครับผมนะโจมตีวงกว้างครับผมนะเอาไว้เคลียร์พวกศัตรูสีฟ้าที่มาเยอะๆนะก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับผมนะแต่ต้องบอกว่าไม่ได้เทพทรูนะครับผมนะในส่วนของตัวอุยกับฮินาตะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตู้ไหนนะครับผมน่าเปิดกว่ากันในส่วนของอุยกับฮินาตะก็แนะนำนะครับผมก็คือตู้ของอุยนะครับผมน่าเปิดกว่าเยอะเลยนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของเดือน10นะครับผมต่อไปครับผมเป็นเดือน11นะครับเดือน11เนี่ยก็จะมีตู้ของ มาแล้วครับผมมารีนะครับนะเดือน11ครับผมนะจะมีตู้ของมารีนะครับผมแล้วก็ตู้ของเชโนรีรันนะครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าตู้นี้เนี่ยเขาเข้ามาแค่ทั้งเดือนนะครับผมเข้ามาแค่2ตู้เองนะก็คือตู้ของมารีนะกับเชโนนะครับซึ่งแน่นอนว่ามารีนะเนี่ยจะเป็นแท้งนะครับผมนะแล้วก็เชโนครับผมนะก็จะเป็นตัวสาย striker นะครับผมนะที่มาคอยช่วย support ใครที่ขาดครับผมพลาดในส่วนของนูเชไปนะครับผมนะก็สามารถมาเอาตรงนี้ได้ครับนูเชก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่ถือว่าเก่งมากๆและก็ไปได้ทุกที่ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมนะตู้สุดท้ายประจำปีของเรานะครับผมนะปี 2022 ครับผมนะก็จะเข้ามาในส่วนของตู้ของอิวลี่ครับ ฮะแน่นอนครับผมนะสุดยอดหนึ่งในตัวขี้โกงของเกมนี้ก็ว่าได้ครับผมนะอิวลี่ครับผมเป็นตัวสำคัญนะครับผมนะที่จะเข้ามาปลายปี 2022 ก็คือเดือนธันวาคมครับเดือน 12 นี้นะครับแล้วก็มาอีกตู้หนึ่งครับผมนะก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็คือตู้ของมิโดริกับโมโมอินะครับผมนะก็เข้ามาเช่นเดียวกันในส่วนของเดือน 12 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมนะเรายังไม่แน่ใจว่าจะมีการเพิ่มตู้อะไรหรือเปล่าครับผมอันนี้เป็นการอ้างอิงในส่วนของไทม์ไลน์ครับผมกาชาของเซิร์ฟ Japan นะครับทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับผมนะว่าหลังจากนี้ไปครับผมนะที่ออกมาตั้งแต่ตัวตู้ของ มิกุนะครับผมนะหลังจากตู้มิกุไปแล้วนะครับผมนะยาวจนถึงปลายปีนี้ครับผมนะมีตู้ไหนที่น่าเปิดบ้างครับผมนะและไม่ควรพลาดนะครับอย่างแรกครับผมนะที่อยากจะขอแนะนำนะครับผมนะก็คือตู้แรกเลยนะครับผมก็คือตู้ของ อาโกะครับผมนะอาโกะเนี่ยก็คือตู้เดือน 6 นี้นะครับผมนะก็คือปลายเดือนนี้นะครับอย่างที่บอกแหละครับผมว่าความสามารถนะครับผมนะของอาโกะเนี่ยทำให้เราสามารถจะใช้ได้ลุยบอสก็ได้ผ่านด่านก็ดีนะครับผมเป็นตัวที่ดีมากๆเลยค่าเคาะถูกมี heal มี buff นะครับผมนะครบเครื่องในตัวเดียวนะดังนั้นเนี่ยอาโกะครับผมนะเป็นตู้ที่แนะนำควรเปิดมากที่สุดเลยนะครับอีกหนึ่งตู้และมีตู้ไหนอีกบ้างครับผมที่ควรเปิดนะครับผมนะนอกจากตู้ของอาโกะอีกบ้างนะครับแน่นอนนะครับผมนะก็จะมีตู้ของเหล่า limited ทั้งหลายครับนั่นคือซีรีส์ออนเซนนะครับผมนะอารุปีใหม่มุสกิปีใหม่นะครับผมนะเป็นซีรีส์ออนเซนไอ้ขออภัยเป็นซีรีส์ปีใหม่นะครับผมนะเราซีรีส์ปีใหม่ทั้งหลายครับผมนะซึ่งเป็นตู้ limited นะครับตู้นี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับผมนะแนะนำว่าควรจะมีติดนะครับ สุดท้ายครับผมนะก็คือตู้ที่มาแค่4วันเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือตู้ของวากาโบครับเป็นตู้ limited เช่นเดียวกันนะ ซึ่งจะมาแค่4วันด้วยครับผมและต้องบอกเลยว่าตู้ช่วงนี้ตู้ที่วากาโบเข้ามีอัตราเพิ่มอัตราการออก3ดาวเยอะขึ้นนะครับและเช่นเดียวกันผลจากการออกอัตรา3ดาวตัวส่วนนี้เนี่ยมันทำให้ ตัวอื่นออกแทนวากาโมกันเยอะนะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลยพยายามจะสะสมเพชรเพื่อการันตีนะครับผมนะเพื่อจะเปิดเอาตัววากาโมมาใช้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว limited นะครับผมนะหลังจากวากาโมไปแล้วครับผมนะจะไม่มีตัวไหนเป็นตัว limited เลยนะแต่ก็ถามว่ามีตัวตู้หน้าเปิดไหมแน่นอนครับผมมีนะครับผมนะเพิ่มเติมมาละกันนะครับผมนะในส่วนของซีรีส์ปีใหม่นะครับผมนะซีรีส์ปีใหม่ครับผมตัวของอารุปีใหม่กับมุสกิปีใหม่นะครับผมนะอันนี้จะเข้ามาโดยประมาณเดือน8นะครับส่วนวากาโมนะครับผมนะจะมาเดือน9นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเดือน9นะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมนะตู้ที่หลังจากนี้ไปไม่มีตู้ limited แล้วนะหลังจากนี้ไปครับผมนะก็คือตู้ที่น่าเปิดนะครับผมนะก็คือตู้ของจิฮิโร่นะครับผมนะจิฮิโร่เนี่ยก็จะอยู่เดือน9เช่นเดียวกันนะครับนะก็ต่อจากตู้ของวากาโมเลยนะ และก็พอหมดจากตัวของจิฮิโร่ไปแล้วนะครับผมนะมีตู้ไหนน่าเปิดอีกไหมนะก็เอาจริงแล้วก็น่าจะมีตู้ของโครุนะครับผมนะซึ่งโครุเนี่ยถ้าเกิดใครพลาดนะครับผมนะก็สามารถมาเก็บตรงส่วนนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วครับผมก็ข้ามได้นะแต่ส่วนนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ถัดมาครับผมนะตู้ที่น่าสนใจเปิดอีกตู้นึงครับผมก็คือตู้อุยนะครับผมนะอุยเนี่ยจะมาเดือน10นะครับเรียกว่า ตั้งแต่เดือน7เดือน8เรียกว่าตั้งแต่เดือนหน้าไปต้นไปครับผมนะมันจะมีตู้หน้าเปิดเต็มไปหมดเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็ต้องบริหารให้ดีนะครับอุ้ยนะครับผมนะมาเดือน10โดยประมาณนะครับผมนะส่วนเดือน11ครับผมนะก็จะมีตัวของเชรุโน่นะครับผมนะที่เป็นตู้ rerun นะซึ่งถามว่ามารินะน่าเปิดไหมเฉยๆครับผมนะแต่เชรุโน่เนี่ยแน่นอนว่าใครไม่มีครับผมนะแนะนำให้มาเปิดตรงนี้ได้เลยครับและก็สุดท้ายนะครับผมนะเดือน12นะครับผมนะ เชโน่นี่มาเดือน 11 นะครับผมส่วน 11 12ครับผมก็คือตู้ของอิโอรินะครับผมนะก็เป็นตู้ rerun นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทุกเดือนมีตู้น่าเปิดทั้งนั้นแต่ต้องบอกเลยว่าแต่ละตู้เนี่ยก็สามารถจะทดแทนกันได้ครับผมโดยเฉพาะช่วงหลังๆปลายปีจะเป็นช่วง rerun ตู้ที่ rerun ทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เพชรหมดไปแล้วนะครับผมนะก็สามารถจะเอาตัวรอดได้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะมีตู้ไหนนะครับผมน่าเปิดบ้างนะครับอ่ะสรุปง่ายๆนะครับผมนะเดือนมิถุนายนนะครับผมนะมิถุนานะครับผมก็คือเดือนนี้ครับผมนะตู้ที่น่าเปิดครับผมก็คือตู้ของอารุนะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ตู้ของอาโกะนะครับขออภัยนะครับนะ เดือนมิถุนาครับผมนะตู้ที่น่าเปิดนะครับผมนะก็คือตู้ของอาโกะนะครับ อาโกะนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตู้ถัดมาก็คือเดือน8นะครับผมเอ้ยเดือน7นะเดือน7ก็น่าจะเป็นตู้ของโดโดกะ ที่ถือว่าเก่งเลยนะครับ ส่วนเดือน9นะครับผมนะเดือน9ก็จะมี ขออภัยนะครับผมนะโนโดกะมาเดือน7นะครับขออภัยนะอาโกะมาเดือน6นะโนโดกะมาเดือน7ส่วนเดือน8นะครับผมนะก็เป็นซีรีส์ปีใหม่ครับผมนะก็จะมีตัวของอารุนะครับผมนะกับมุสกินะครับอันนี้คือเดือน8นะต่อไปครับผมเดือน9นะครับผมนะก็มีตู้ของวากาโมนะครับวากาโมกับจิฮิโร่นะที่น่าเปิดเดือน10ครับผมก็จะเป็นตู้ของ rerun โคฮารุนะครับผมนะ โคฮารุนะส่วนเดือน10นี่ก็มีโคฮารุครับผมกับอุยนะครับนะที่จะเข้ามานะครับนะมีโคฮารุกับอุยนะครับผม2ตู้นี้นะที่น่าเปิดนะส่วนเดือน11ครับผมนะก็จะเป็นตัวของเชลูโน่นะครับผมแล้วก็เดือน12ก็เป็นตัวของอิวรินะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะก็ต้องบอกเลยครับผมว่าช่วงนี้ก็บริหารเพชรให้ดีนะครับแต่แน่นอนครับผมนะเกมบัวไคเราก็มีการแจกเพชรมาเรื่อยๆนะครับผมขอแค่ทำกิจกรรมนะครับผมนะแบบเรื่อยๆตรงส่วนนี้สายฟรีก็อยู่ได้แต่ถ้าเกิดใครครับผมนะที่ยังไม่แน่ใจว่าเพชรกลัวมีไม่พอครับผมนะอย่าลืมนะครับผมใช้บริการจากทางเรานะครับผมเรือจีโร่ครับผมนะเติมเงินได้ทุกแพ็คขออภัยนะครับผมเอารูปออกก่อนนะครับ เรือจีโร่ของเรานะครับผมนะเติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมนะครับผมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยครับสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนก็สามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ